President, Excellencies, distinguished guests, ladies and gentlemen, I proudly competed as a member of the first ever Refugee Olympic team. Me. My sister and I started our journey and traveled through 6 countries to arrive to Germany and endured
Separated from their children, like the woman in a camp in Greece who held on to her family. Your Excellencies, we are here because right now, in crowded camps and cities around the world, there are families from Darfur and Chad, Palestinians in Lebanon, Afghans in Pakistan, or makers separated from their children, like the woman in a camp in Greece who held on to her family photograph. Extensive screening and security checks so that we can welcome refugees and ensure our security. At the heart of so many faiths, that we do unto others as we would have them do unto us. To the conflict, and we are grateful for His Majesty and the work that they've done. Mexico, which is absorbing
Group of people. This is in line with what SDG said, leave no one to accommodate so many refugees and also financial support. I do appreciate in organized concessional financing facilities. This will be very helpful, and I thank you for his. He proposed this global concessional financing facilities. This will be very helpful, and I thank you for his leadership and commitment. Our summit yesterday set critical deadlines. In 2018, we will meet on international migration to adopt a global compact for safe issue. Excellencies, ladies and gentlemen, yesterday I met Yusra. She ran in the Olympic Games. Of course, she was not able to present, will be able to enjoy.
ท่านประธานาธิบดีท่านผู้มีเกียรติสุภาพสตรีสุภาพบุรุษทุกท่าน วันนี้คนกว่า 65 ล้านคน ทั่วโลกต้องพลัดถิ่นจำนวนนี้มีกว่า 21 ล้านคนเป็นผู้หนีภัยเข้าสู่ ภาระหนักหน่วงของประเทศแลกรับนะครับในส่วนของประเทศไทยซึ่งอยู่ในอาเซียนก็อยู่ในสภาวะนั้นเช่นกัน ถึงแม้ว่าจะน้อยกว่า ตลอด4 ทศวรรษที่ผ่านมานั้นรัฐบาลไทย ประชาชนคนไทยทุกคนได้ปฏิบัติตามพันธสัญญา มีความเอื้ออารีโดยได้ให้ความช่วยเหลือทางมนุษยธรรมแก่ผู้หนีภัยจากประเทศเพื่อนบ้านมามากกว่า 1 ล้านคน ปัจจุบัน ไทยได้ให้ที่พักพิงแก่ผู้หนีภัยการสู้รบจากชายแดน ประมาณ 100,000 คนจากเกือบ 500,000 คนในช่วง 30 ปีที่ผ่านมา ไม่นับรวมผู้ที่โยกย้ายถิ่นฐานแบบไม่ปกติ และอีกกว่า 3 ล้านคนทั่วประเทศในลักษณะที่เป็นแรงงานต่างด้าว ไทยยินดีที่ประชาคมยุโรปได้ร่วมกันรับรองแถลงการนิวยอร์กสำหรับผู้ลี้ภัยและผู้โยกย้ายถิ่นฐานเมื่อวานนี้ ปัจจุบันรัฐบาลไทยได้ออกมาตรการต่างๆเพื่อเพื่อนมนุษย์เหล่านั้น โดยปรับปรุงและบังคับใช้กฎหมาย จัดงบประมาณราว 180 ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อปี หรือร้อยละ 0.05 ของ GDP ของไทย สำหรับในการจัดค่ารักษาพยาบาล การศึกษา การให้ความช่วยเหลือ หากเป็นผู้เสียหายในคดีอาญา ก็ได้รับสิทธิพิเศษไม่ต่างไปจากคนไทย นอกจากนั้นไทยกำลังพิจารณาจัดทำระบบคัดกรองให้เป็นมาตรฐานสากล เพื่อช่วยลดความเสี่ยงของการตกเป็นเหยื่อค้ามนุษย์ และอนุญาตให้เหยื่อค้ามนุษย์ ซึ่งเป็นพยานสามารถทำงานได้อย่างถูกกฎหมายจนกว่าคดีจะสิ้นสุด โดยอาจจะขยายระยะเวลาให้อยู่ต่อและทำงานได้อีกไม่เกิน 2 ปี รัฐบาลให้การศึกษาและฝึกอาชีพแก่คนในพื้นที่พักพิงดังกล่าว เพื่อให้กินดีอยู่ดีเมื่อกลับประเทศ พร้อมทั้งออกสูติบัตรแก่เด็กผู้หนีภัยทุกคนที่เกิดในไทย และที่ผ่านมาได้ให้สัญชาติแล้วไปกว่า 300,000 คนจนถึงปัจจุบัน เรากำลังหารือกับประเทศเพื่อนบ้าน เพื่อส่งผู้หนีภัยกลุ่มนำร่องที่สมัครใจกลับบ้าน ให้ไปใช้สามารถใช้ชีวิตได้อย่างปกติสุขในเร็ววันนี้ ไทยกำลังพิจารณาพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการทรมาน และการบังคับบุคคลให้สูญหาย เพื่อไม่ส่งบุคคลกลับไปสู่อันตราย ท่านประธานาธิบดีครับ ท่านผู้มีเกียรติ ผมขอขอบคุณท่านประธานาธิบดีโอบามา ที่ตระหนักถึงบทบาทของไทยในการแก้ไขปัญหาผู้หนีภัยอย่างเต็มที่ ภายใต้ทรัพยากรและข้อจำกัดของประเทศมาโดยตลอด และได้เชิญไทยเข้าร่วมการประชุมในครั้งนี้ นานาประเทศขอบคุณนะครับที่เราจะต้องร่วมมือกันรับผิดชอบแก้ไขปัญหาเหล่านี้ และควรเปิดพื้นที่เชิงนโยบายให้กับทั้งประเทศต้นทางกลางทางและปลายทาง ในการแก้ไขปัญหาภายในบริบทของตนเองด้วย เราอาจจะต้องเห็นใจประเทศต้นทาง ให้เพิ่มการช่วยเหลือด้านการพัฒนา การกำหนดพื้นที่ปลอดภัยสนับสนุนงบประมาณให้คนไม่ย้ายถิ่น แล้วก็ไม่ควรจะกดดันประเทศต้นทางจนมากเกินไปขณะที่ยังไม่มีความพร้อม ประเทศกลางทางซึ่งถือเป็นประเทศแรกรับ อาจจะต้องรับภาระอย่างมาก จึงควรมีส่วนร่วมกำหนดนโยบายในการแก้ไขปัญหา โดยได้รับความช่วยเหลือทางด้านงบประมาณ นโยบายและการบังคับใช้กฎหมาย ตลอดจนการดำเนินคดีกับผู้แสวงหาประโยชน์ต่อผู้ยกย้ายถิ่นฐานในทุกรูปแบบอย่างจริงจัง ทั้งนี้เพื่อให้ไม่กลายไปเป็นประเทศหรือเป็นพื้นที่พักคอยสำหรับกระบวนการค้ามนุษย์ และการทำผิดกฎหมายอื่นๆอีกต่อไปนะครับ ในส่วนของประเทศปลายทางก็ต้องควรเพิ่มความช่วยเหลืออย่างที่ทุกประเทศได้กล่าวมาแล้ว ไทยก็ยินดีนะครับที่ประเทศปลายทางประกาศรับผู้ลี้ภัยไปตั้งถิ่นฐานใหม่เพิ่มขึ้น อย่างไรก็ตามประเทศปลายทางก็ควรจะสนับสนุนเงินทุนเพื่อพัฒนาสภาพความเป็นอยู่และเพิ่มขีดความสามารถ ในประเทศต้นทางและร่วมกับ UNHCR ในการเร่งรัดกระบวนการคัดกรองและการส่งต่อให้รวดเร็วขึ้น เพื่อบรรเทาความทุกข์ยากและสามารถย้ายไปยังประเทศที่ 3 ได้โดยเร็วตามที่คาดหวัง ซึ่งก็จะยังช่วยลดภาระของทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องอีกด้วย การให้ความช่วยเหลือผู้หนีภัย นั้นไม่ใช่เป็นเพียงหน้าที่ของผมหรือคนหรือของท่านโดยตรงทุกคนเท่านั้น แต่เป็นหน้าที่ของพวกเราทุกคนที่เราจะต้องไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง สิ่งที่เป็นประสบการณ์ของไทย ก็ขอเสนอในที่ประชุมก็คือในเรื่องของการแยกประเภท แล้วหา วิธีการปฏิบัติที่เหมาะสมนะครับ ทั้งสองกรณี กรณีแรกคือ 1 คือกรณีการอพยพไม่ปกติ ในปัจจุบันทั้งในเรื่องความยากจน และในเรื่องของสงครามความขัดแย้ง ส่วนที่ 2 ก็คือผู้ที่หลบหนีเข้าเมืองโดยผิดกฎหมาย ซึ่งมันกำลังมีปัญหาทับซ้อนกันอยู่ในตรงนี้นะครับทำให้ประเทศตรงกลางนั้นเกิดปัญหาในการส่งคนเหล่านั้นกลับไป ไม่ว่าจะเป็นไปที่ไหนก็ตามนะครับ อันนี้ มันมีปัญหาในเรื่องกฎหมายของแต่ละประเทศร่วมกับกฎหมายของระหว่างประเทศอีกด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ ผมขออวยพรให้ท่านประธานาธิบดีโอบามา จงประสบแต่ความสุขความสำเร็จภายหลังครบวาระ และขอชื่นชมท่านอีกครั้ง ที่ได้แสดงบทบาทนำในด้านการแก้ไขปัญหาผู้ลี้ภัย การรักษาสันติภาพ และการส่งเสริมมนุษยธรรมในโลกตลอดมาขอบคุณครับ
The Prime Minister of Belgium.
Mesdames et Messieurs les chefs d'État et de gouvernement.